All right. Let's keep going up.
วันนี้จะพามาดูบรรยากาศงานฮาโลวีนที่ประเทศอเมริกากันค่ะ มาดูกันว่าคนที่เนี่ยเขาจริงจังกันแค่ไหน ตอนนี้นะคะแอนกับสามีเราอาศัยอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าเบนอยู่ที่รัฐออริกอน และด้วยความที่วันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคะ ที่เมืองเนี่ยเขาก็เลยจัดงานที่ชื่อว่า Witches Paddle นะคะ ก็คือให้ทุกคนนะแต่งตัวเป็นแม่มดนะคะ แล้วก็เอา paddle board นะคะออกมาพายเรือกันนะ ตรงกลางเมืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะ ที่อยู่ที่ใจกลางเมืองเลยนะคะ ที่downtown งานเนี่ยนะคะ เริ่มตั้งแต่บ่าย3โมงครึ่งแต่จะบอกว่าคนมาเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่เห็นบรรยากาศเหมือนจะดีๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าอากาศมันหนาวมากนะคะทุกคน แล้วก็นี้นะคะเพื่อนแอนค่ะที่นัดเจอกันนะคะเขาก็แต่งตัวเป็นครอบครัวมาริโอมาเลยนะคะ ปีนี้costume แบบจัดเต็มมากนะคะ น้องเมลินก็น่ารักมาก
Halloween! Halloween!
เป็นไงคะทุกคน คนอเมริกันนี่เขาจริงจังกับวันนี้จริงๆนะ แล้วที่งานนี้นะคะ นอกจากจะมีแม่มดมาพายเรือเล่นแล้วนะ บรรยากาศของผู้คนที่แต่งตัวกันมาแบบใส่ความคิดสร้างสรรค์จัดเต็มมาสุดๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆลองมาบอกแอนซิว่าจากที่แอนถ่ายวิดีโอคลิปมาให้เนี่ย เพื่อนๆชอบชุดไหนมากที่สุดนะคะ แล้วคิดว่ามันเจ๋งที่สุด พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หลังจากงานฮาโลวีนตอนบ่ายจบแล้วนะ แอนจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะเป็นแถวบ้านเพื่อนแอนนะคะ เขาชวนมานะ จะบอกว่าแต่ละบ้านแต่ละหลังนะคะ เขาจัดเต็มกันมากๆเลยนะทุกคน คืออันเนี้ยเจ้าของบ้านเขาจัดกันเองนะคะ ไม่ได้มีใครจ้างนะ
All right. Let's keep going up.
คือเรียกได้ว่า prop มาเต็มควันมาเต็มนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่งานแบบบ้านผีสิงนะ อันนี้คือเจ้าของบ้านเนี่ยมาชักใยตัวแมงมุมนี่เองนะคะ กับมือเลยนะ เจ๋งมากๆนะคะ
That's so cool.
จะบอกว่าตำนานวันฮาโลวีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวันที่น่ากลัวนะคะ คนโบราณเขาเชื่อกันว่าวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันที่โลกมนุษย์และโลกวิญญาณนะคะ มาบรรจบกันทำให้ผีเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในโลกของมนุษย์ได้ คนที่เขามีความเชื่อแบบนั้นเขาก็เลยต้องแต่งตัวเป็นผีเพื่อที่จะไปหลอกผีอีกทีนึงค่ะ ว่าอย่ามาหลอกฉันนะฉันก็เป็นพวกเดียวกับแกนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ด้วยความที่ตำนานก็คือตำนานนะคะ แล้วก็วันเวลาผ่านไปนะ วันฮาโลวีนก็เลยกลายเป็นวันสนุกๆของเด็กๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆก็ได้แต่งตัวนะคะ พ่อแม่ก็ได้สนุกไปด้วย แล้วดูเอาค่ะนี่ลูกเพื่อนแอนนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวันฮาโลวีนปี 2023 ค่ะ ที่แอนเอามาฝากเพื่อนๆนะ ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจ หรือไม่ก็กดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย